สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ ซุปเปอร์คิงมาช่วยแล้ว เฮียตั้มเข้าไปนอนตากแอร์ ก็เลย นอนเฉยๆไม่ได้ครับก็เลยขุดตอเลยทีนี้ คิงซุปเปอร์คิงเอาน้ำมาให้ครับ เลยมาช่วยกันหน่อย อ้าวพี่กับน้องทำงาน ช่วยกันครับ เป็นหนัง ซุปเปอร์คิงกับซุปเปอร์ตั้ม เอาให้เสร็จภายในคืนนี้แหละครับ ก็เย็นแล้วเหลืออีกสองแถว กับตัวครึ่งนี่แหละตัวครึ่งเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กมาขุด ก็เดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บเก็บก็ เก็บตอไปด้วย ยกล้อไปเลยนะครับ <laughs> ค้ำยกอย่างเดียว มันวิ่งไม่ได้ครับดินไม่เสมอมันก็ไปไม่ได้ ต้องใช้ มือช่วย มันก็ฟรีแบบ รถกระบะเรานะครับ ล้อไหนเบามันก็ฟรีล้อนั้น ได้ยินข่าวว่า ฝั่งไม้สักเขาจะเพิ่มขอ ขอเพิ่มแล้วครับ ไม่ไหวแล้วจะขาดทุนแล้วเขาว่า เพิ่งได้สองแถว มันไม่ได้ มันไม่ได้ครึ่งไร่นะครับ มันยังไม่ได้ถึงครึ่งไร่นะ ทำทั้งวันเอา วันนี้ขาดทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ห้าพันเราลด ร้อยยี่เราทำเรายังว่าเราเหลือไม่เยอะนะ เขาจะมาทำสี่พันห้านะครับทีแรก หรือว่าเจ้าของที่พูดเอาก็ไม่รู้หรอก แต่รถน่ะเขาว่าห้าพัน แต่ที่พวกผมย้ายมาลงทีแรก เจ้าของที่ว่าเขาจะมาขุดของแกนี่สี่พันห้า พวกผมก็เลย ยืนยันอย่างคำเดียวเลยว่าห้าพันถ้าไม่ได้ห้าพันก็ทำไม่ได้ เจ้าของที่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งไม้สักนั่นแหละที่เขาคุยช่วยรถขุดคันนั้น แต่ว่าเจ้าของที่ที่เราขุดนี้ เขาไม่ว่าอะไรครับไร่ละห้าพันเขาก็จะให้เราทำอยู่แล้ว แล้ว พอเขามาเห็นเราขุดยากโอ้เขาว่าขุดยากจริงๆเนาะเขาว่า เขาไม่ต่อราคานะครับคนที่เขาเข้าใจ เขามาเห็น การทำงานแล้วเขาก็เห็นใจเราเหมือนกันครับ คือเจ้าของที่ฝั่งนั้นถ้าสมมุติว่าเขาคุยได้สี่พันห้า ถ้าเขาทำกับรถคันนั้นเจ้าของที่แปลงนั้นน่าจะได้ค่านายหน้าครับ ท่านได้ค่านายหน้าแต่รถน่ะจะขาดทุนนะจะบอกให้ ไม้สักไม่มีรากแก้วเขายังขุดได้ไม่ถึงครึ่งไร่เลย มาเจอไม้ยางนะ มาเจอตอยางนะ ร้องเลยแหละ คนขับก็เหนื่อยแล้วครับ เมื่อกี้คุยกับทีมงานเขา เขาว่าจะขอเพิ่มครับ ขาดทุนขาดทุนแน่เลย อย่างวันนี้เอาเราตี ครึ่งไร่อ่ะสองพันห้า สองพันห้าค่าน้ำมันค่าคนขับ แต่มันไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงครับครึ่งไร่ อาทิตย์หนึ่งไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า มันไม่เสร็จแล้วแหละ ที่เขาทำทำไปอ่ะ มันตรงกลางมานะครับเนี่ย ตรงกลาง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่เหลือเท่าๆกันครับ แมคโครทำงานเหลือวันละ ไม่ถึงพัน พี่น้องว่ามันยังไง มันขาดทุนไหมผมว่ามันขาด ขาดเลยแหละครับ ค่าคนขับไม่หลุด มันไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดร้อยอยู่แล้วแหละนะ จ้างห้าร้อยเขาจะมาอยู่บ่ คนขับ ฮะ ค่าน้ำมันตีไปถังละหกร้อย สองถังหมดครับนี่เจ้าตัวเล็กยังหมดเลยพันสอง ทำทั้งวันนะครับ หมดพันสอง ตอนนั้นเขาก็ต้องหมดละพันสองอย่างต่ำๆหรือรุ่นใหม่มันจะประหยัดกว่าก็ไม่แน่ครับแต่เราตีไปพันหนึ่งไปพันหนึ่งค่าคนขับเจ็ดร้อยพันเจ็ด พันเจ็ด เหลือแปดร้อยเถ้าแก่ คุ้มไหมล่ะครับค่าสึกล้อรถ ค่าจระบีอัดเข้าไปตอนเช้าก็แทบจะไม่ได้แล้ว มีไหมใครแมคโครทำงานวันละ เหลือวันละ เจ็ดแปดร้อยนี่ เขาก็คิดว่ามันจะง่ายแหละครับก็เลยก็เลยตัดสินใจทำ แต่แถว ฝั่งแถวบ้านผมนี่ตอยางนี่ ตอละร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนั่นนี่ เมื่อช่วงเขาฮิตทุเรียนใหม่ๆเนี่ยขุดเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงครับ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเขาขุด มันขุดยากอยู่แล้วครับ ดินแดงมันไม่เหมือนดินทราย ถ้าเป็นดินทรายมันออกแล้วครับนี่ อ่ะคลิปนี้ ขออนุญาตลา เอฟ ซี ไว้กับ สองพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ